สวัสดีครับ ผมนายธาณีแสงอรุณครับ
ผมนายชานนท์ รัตนะครับ
ดิฉันนางสาวฐิติมา บุญซ้อนค่ะ
อ่าสำหรับวันนี้นะครับ พวกเราก็จะมาแนะนำกลองแขกนะครับ ซึ่งกลองแขกเนี่ย จะเรียกว่า คุณคุณคุ้นกันนะครับว่าเป็นกลองคู่นะครับ ซึ่งมีสองตัวนะครับ จะแบ่งได้ว่า ตัวหนึ่งก็คือตัวผู้อีกตัวนึงก็คือตัวเมียนะครับทีนี้มาดูส่วนประกอบครับพี่ชานนท์ครับ
ครับ
นี่ เป็น หุ่นหุ่นกลอง หุ่นกลองนะครับ จะทำด้วยไม้เนื้อแข็ง หรือ เรียกอย่างนึงว่าไม้อ่าเป็นไม้ ชิงชันนะครับ อันนี้เรียกอะไรครับพี่ชานนท์ครับที่เป็น
นี่เรียก หนัง
สายๆเนี่ยครับ
หนังเลียดครับผม
หนังเรียดสำหรับไว้ดึงไว้ดึงหนังนะครับ
ครับ
ที่ขึ้นหน้าด้วยอันนี้นะครับ ให้มันตึงนะครับ ก็คือหน้าเล็กหน้าเล็กก็คือหน้าตาลนะครับ หน้าใหญ่ก็จะเป็นหน้ามัดหรือหน้า ลุยนะครับ ในของตัวเมียนะครับอ่า มาฟังเสียงกันดีกว่านะครับ มาฟังเสียงกันนะครับ มาฟังเสียงตัวผู้ก่อนนะครับ โจ๊ะนะครับ อ่านะครับ อ่าหน้าใหญ่จะเป็นเสียงติงนะครับ อ่าอันนี้ตัว
ตัวเมียครับ
ตัวเมียครับ
หน้าจ้าครับ หน้าตุ้มครับ
หน้าตุ้ม อ่านะครับ มาฟังสักหน้าทับหนึ่งนะครับ
ครับ
อ่า อ่านะครับหน้าทับราวจบแล้วครับอันนี้มาฟัง
ครับ
เร็วบ้างครับหน้าทับเร็วบ้างครับเร็วๆเลย ทั้งหมดนะ
ครับ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็แนะนำ เครื่องดนตรีกลองแขกนะครับสำหรับวันนี้ก็จบการแนะนำไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ